ขอสวัสดีนะครับช่วงเย็นๆมืดครับ มาเทส ไฟระบบ ระบบ ระบบโซล่า ระบบเซ็นเซอร์ เห็นไหม กลางคืนไฟ สว่างเอง คนเดินมาอาจจะตกใจ นี่นะครับประมาณนี้ครับ ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวติดอีกหลอดหนึ่ง เดี๋ยวสั่งมาอีกหลอดหนึ่ง เสานี้ อันนี้เจ็ดสิบห้าบาท อีกหลอดหนึ่งก็ ร้อยกว่าบาท ติดเสานี่แหละ ระยะ เฮ้ย สว่าง รัศมี อืม ไกลดีครับว่า อืม พื้นที่ ตอนแรกนึกแต่บัตรตัวนะ ความสว่างครับมาเทสไฟช่วงเย็นนะครับ สว่างเองอัตโนมัติ เสียบคืน คืนนี้ก็รู้แล้ว คืนนี้ก็รู้แล้วว่าสว่าง นะครับ อีกหลอดหนึ่งก็ใช้ของ พลังงานแสงอาทิตย์ ฝั่งโน้นนะครับ หลอดนี้ก็ระบบเซ็นเซอร์นะครับ เอ่ออันนู้นเวียมัดพลังงาน ใบมัดพลังงานไว้ก็อันนี้ขึ้นเวียเฮ้ย อันมัดพลังงานอันนี้พลือแทน โอเค สว่าง ระยะ ระยะไกลพอสมควร นะครับ ให้ดู นี่ขนาดแค่ อ่า กี่วัตต์วะ จำไม่ได้ ลืมดูวัตต์ ประมาณราคาเจ็ดสิบห้าบาท เออ ตอนนี้ไอ้ที่ไฟสว่างนั้นใช้ พลังงานแสงอาทิตย์ฝั่งนี้อยู่ แต่ระบบเซ็นเซอร์นั้นมันต้องมีอะไรเดินผ่านสักอย่าง มันถึงจะสว่างครับ นี่ผมให้ดูรัศมีนะครับ รัศมีความมืดนะครับ เดี๋ยวจะสั่งมาอีกอันหนึ่ง สั่งมาอีกอันหนึ่ง ติดไว้หน้าบ้านตรงนี้ อืม นะครับ นี่คือ ทางเข้าครับ อันอาจจะดูมืดๆหน่อยนะครับ แต่ก็พยายามจับ พิกัด ครับ ครับเดี๋ยวผมจะเทสอีกรอบนะครับ ไฟที่สว่างนั้นเป็นไฟของแผงโซล่านะครับ แล้วไฟที่กำลังจะสว่าง นี่ก็ นะครับสว่างแล้วครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
หืม พลือกี่ตำพลือ ว่าแต่ระบบเซ็นเซอร์ พลือเหย เฮ้ อันนี้หลอดเล็กนี่ เดี๋ยวเอาหลอดใหญ่มาติดตรงนี้ มันสว่างไปนู่น เอาแบบประหยัด อันนี้มันหลอด ไม่กี่ดวงเอง อันนี้อีกเสาหนึ่ง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ติดตามคลิปใหม่ข้างหน้านะครับสวัสดีครับ
Bounce.